อันนี้ถ้วยเท่าไหร่พี่
หกสิบบาทจ้ะ
โอ้ได้เยอะมาก
ตอนนี้ว่าพิเศษครับผมก็จะมีจะมีสามไซส์ครับซุปเปอร์จัมโบ้ก็มียาใหญ่จัมโบ้ก็มี
โอ้ กระดูกน่ากินมาก กระดูกถ้วยเท่าไหร่ สิบบาทโอ้โห คุ้มเลยสิบบาท
น้ำซุปกระดูกหมู นั่นน่ะ ไอ้ผมนะ อ่าสองนะ อ่านี่เยอะหน่อยเลยสองห่อ นะ อันนี้ของเฮียนี่สองห่อเยอะหน่อยเลย
ที่นี่มีมีมีที่จอดรถไหมพี่
มี
จอดจอดได้ที่ไหน
ตอนโน้นตลาดครับผม จะมีตลาดสจังอ่ะเนี่ยตลาดข้างนอกเสียค่าจอดประมาณยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อ
มีตลาดใกล้ๆประมาณยี่สิบเมตรเดินมาประมาณยี่สิบเมตร
อ๋อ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 อันนี้ซอยอะไรครับพี่
ซอยเจริญกรุงหกหกเจ็ด
หกเจ็ดเจริญกรุงหกเจ็ดทางด้านนู้นนะ
ใช่ครับ
ถ้ามาทางด้านนี้ล่ะ
ก็จังสี่สี่สองครับผม
จันทร์สี่สอง
ครับผม
เปิดกี่โมงอ่ะพี่
เปิดประมาณเก้าโมงครับผมปิด
ไปถึงกี่โมงอ่ะ
สามทุ่มครับ
เก้าโมงไปถึงสามทุ่ม
ครับผม
มีวันหยุดไหม
ไม่มีก็จะมีหลังจากเทศกาลอาจจะหยุด
แล้วจะมีเทศกาลเป็นธุระอะไรเงี้ย
ครับผมจ้า
เก้าโมงถึงบ่าย สามทุ่ม
สามทุ่ม
ทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
ราคาราคา
ก็ธรรมดาห้าสิบบาทก็มีหลายราคาถ้าเป็นแบบเยอะๆซุปเปอร์จัมโบ้อะไรพวกนี้
มีละ
จัมโบ้อะไรพวกนี้เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะเอา
ขั้นต่ำก็ห้าสิบบาท
ขั้นต่ำห้าสิบบาทจ้ะ
น้ำซุปสิบบาทใช่ไหมน้ำซุปกระดูกอ๋อ
น้ำซุปสิบบาทกระดูกสิบบาทจ้ะ กระดูกสิบบาท แต่ลูกค้าลูก น้ำหมูแดงแล้วก็น้ำหมูแดงน้ำราด
อ๋อ อันอันนี้ น้ำราดหมูแดงนะ
น้ำราด
อืมนี่ทีเด็ดเลยนะเนาะ
ทีเดียวเลยอันนี้ถ้าที่อย่างพวกว่าเวียนนี่แบบนี้นะ ใช่
เพราะว่ามาบอกเขาไม่ได้กิน เดินมันได้
เลยใช่ไหม
ซื้อตั้งตรงวันนี้เทนดัง
เจ๊เจ๊นี่ข้างหลังเนี่ย พิเศษสองพิเศษสองเกินขึ้น พิเศษสองเกินขึ้น
อืมเส้นเหลืองงามมากครับคุณผู้ชม
ครับ
มีฉีกกระดูกด้วยของคุณ
อะไรนะครับ สุกดูสองครับผม ได้พิเศษสามหมดแล้วครับว่าไงน้อง มีเขียวมีเหลืองและมีหยดจ้ะ
นี่คือ
แล้วเอาสีเขียวหรือสีเหลืองจ้ะ สีเหลืองครับผม ไม่ต้องคนนี้แล้วเหรอ จ้า
อืม
ครับผมร้อยสี่สิบบาทจ้า ไม่เอาไม่เอา
มันดังเยอะ ใส่ไปเลยนะ
เพิ่มอีกสี่ เดี๋ยวมาถึงแล้วจ้ะ เสื้อเสื้อของนี่ใช่ไหม เออเยอะกว่านี้
ตัวนี้ครับ
หมดแล้วเออเหมือนข้างล่างอ่ะข้างหลังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยว อ่ะซิวซิว เราไม่รู้เรื่องเลย
ธรรมดาเออ
บะหมี่บ้านไม้เจ้าเก่านะครับคุณผู้ชม ชามนี้หกสิบบาทนะครับคุณผู้ชมดูเลยโคตรเยอะเลยครับคุณผู้ชมเยอะมาก แล้วน้ำซุปนี่สิบบาท ซุปกระดูกนี่สิบบาทครับคุณผู้ชม โอ้โห คุ้มเลยครับคุณผู้ชม นี่ โอ้ อื้อหือ ให้เยอะมากนะครับคุณผู้ชมหกสิบบาท ดูเลยครับคุณผู้ชม ดูเลยครับ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ผมจะกินหมดไหมเนี่ย
ตีสาม พี่อยู่พี่อยู่ไปนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว อ้าวมาแล้วเจ๊ไม่เอาเดียวมา
<laughs> สุดยอดอร่อย ไม่ต้องปรุง อร่อยมาก อืม ดีเลย อืม
อร่อยครับ
อร่อยแซ่บ
อะไรครับ
อร่อยครับ
เราได้ยินไหมครับ
อืม
ไม่ใช่ผมไปที่
ตัวดีเลยล่ะช่วยมันหน่อยพี่ช่วยมันหน่อยช่วยพวกมึงแล้วก็ ร้อนใจร้อนกู
เป็นชุดไม่ใช่ ไม่ใช่จะรู้ตรงนั้นเลย
ตัวดอกถูกมุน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 นะ ดอกเดี๋ยวมุนมุน
ตามนี้แหละนิ่งๆเลย อย่าใส่เลย ใส่ทุกอันเลย
ทีเด็ดเลยครับ
กำลังจะเสร็จ
จ้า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 เจ๊เสร็จแล้วครับผมเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปตรงเนี้ยเขาเขาออกไป สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ใกล้ถึงแล้วเนี่ยเขาเขาเอาลูกขิงไปไงไม่เอาจะเกี่ยวไปอ่ะเดินไป จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าเขาเอาลูกขิงขิงไปอ่ะ ลูกขิงเลยเลย
แต่บ้านเขาทำดี
พี่จำผมได้แล้วพี่จำผมได้
ได้
พี่จำผมได้แล้ว
ไอ้ไอ้เด็กไอ้เด็กไอ้เด็กเก็บรถแจ๊สหนึ่งเนี่ย บ้านติดกับผมเลยทุกวันเนี้ย เด็กใหม่ๆมาเป็น เที่ยวเยอะแยะ เวลาไอ้เล็ก ไอ้เล็กไอ้บัวเงี้ย ตลก แม่ตลกอะไรเนี่ย ถามทางก่อนเลยอะไรก็ช่าง